ดอกคูณดอกคูณ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคำโป้งเป้งนะคะ เรามาเอากระติบข้าวนะคะ เราก็เลยแวะมาเส้นทางนี้ไม่รู้ว่าเส้นทางไหนนะคะ ก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่หนองนะคะ ใหญ่มาก ทุกคนสวยไหมดอกคูณ เราจะพาทุกคนไปดูจอกแหนนะคะ แหนหางกระรอก เราจะไปใส่บ่อกุ้งเราเยอะมากเลย นี่ค่ะกำลังเอาแดดร้อนมากเลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเดินลงไปดูก่อน ใหญ่มาก เห็นไหม ใหญ่มาก ใหญ่มาก แดดร้อนมากเลยนะ หลายบ่โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้ยใหญ่มากพี่ตา
งอนี่ก็คักสิ
พี่ตามาสิดปลาบ่
ฮะ
นี่นะคะกำลังเอาแหนหางกระรอกอุ้ย เอาบัวไปปลูกแน่ มีบัวด้วยนะ นี่ เอาบัวไปปลูกไว้อีกเลย
บัววะ
หอยกินเบิดแหละ นี่หัวมันแดดร้อนมาก นี่ ได้เต็มคุแล้ว นี่นะ หางกระรอก
โอ้ย อย่างอ่ะเลิกติดตัวละ
บอกแล้วว่ามันเลิก
เลิกละโอ้กุ้งปลากุ้งไหม
ปะนันเพนว่าเพิ่นจะลงไป นี่ค่ะ
ปลากับแมงกุ้ง
แหนหางกระรอกของเรา
บริยานคนเลยน้ำติ่งน้ำปลากุ้งไหม
แม่เขาใส่ตุ่มกุ้ง
โอ้ตุ่มมาใส่ดีด้วยกันนะดิ
นี่นะคะร้อนอ๋อน้ำร้อนมากทุกคน
กุ้งไหม แตกยาวๆเลยเห็นเขาตัวเต็มเนี่ย
นี่นะเอาคน
กุ้งหลายขนาดนี้เสียงว่าปลาไม่เคยมีเลยล่ะ
นี่นะคะกำลังเอาแหนหางกระรอก แดดร้อนมากตอนเที่ยง ร้อนสุดๆ
ปลากุ้งไหมก็สวยว่ะ
อุ้ยเนี่ยมันติดมาน้ำจอกแหนได้แล้วนี่ไง กุ้งกุ้งเห็นไหมนี่ไง
พูดนะกุ้งทั้งหลายไปตีมันแมวเลย
กุ้งตัวเล็กนั่นแหละเราจะเอาไปเลี้ยง
ตายวัดที่ว่าคุณ
นี่นะ
นะปลาไหลเลยคุณ
มีกุ้งติดมาโอ้ยกุ้งติดมาหลายเลยอยู่ในช่วงนี้น่ะ
เล่นเขามาหาคนยาวๆแล้วกุ้งน่ะ
นะ
มันบ่คือสิยานเลยเนาะ
ดีแหละดีแหละสูงเปียกเด้อลงไปลึก
เนี่ยมันเขาตีงน้ำนี่เขาหาอาหาร
นี่นะคะทุกคน
โอ้ตุ่มมันมาใส่มันเจอกับกลางมุ้งกูเขาเดียวกันเลย
โอ้น้องอีหยังน้อเนี่ย
ขี่มาออกพี่เลยมั้งเนี่ย
กว้างมากกว้างมากดูดูดูมาเอา
นี่หัวบัวก็ได้
ไหน
นี่
นี่ได้แล้ว เอาไปปลูก หัวบัวนี่เอาไปปลูก หอย ได้เยอะแล้ว ในหางกระรอก งามพร้อมจุดแล้วเนาะ
บ่มีควายมาลง บ่มีหยังมากวน โชคดีครับ
นี่นะคะ ดู มีบัว เดี๋ยวเราไปก่อนนะ เราร้อน
นี่แหละ บ่คือจังแหน่นั่นเด้ คนละแหน่เด้
อย่าลืมติดตามช่องเท้าอาร์ตด้วยนะคะ กดติดตามช่องเท้าอาร์ต หัวยาการเกษตรด้วยนะคะ